นุชตันในเบาลอยตันในเบาเอาตีทูปันละบายใจ แล่แล่ว่างนี้ตูรับนอนนุชตันในเบาลอยตันในเบาเอาตีทูตำละบายใจ แรงได้ก็ลุยแหละ ลงเพลงนู้ ทำ ตอบไปจับเพลงนี้ตอบ เอาที่แรงนายก็ลุยแล้ว ร้อยลงเพลงลงดำเลย นี่เบียร์ปันนี่รัฐบาลให้ ได้กลับสามเดือนเลยไหม ได้ต่อไปสามเดือนอืม ต้นไปต้นมาต้นมาต้นไป เลือดอะไรแล้ว เลือดจ้ามปันเลือดแล้วจ้ามปันมาแล้ว ใจเร็วเมื่อนนะมึงนะ ใจเล็กง่ายเลือดจ้ามปันมาแล้ว โอ้ใจเบอร์แล้วทำนู่นทำนี่ เบียร์นี่ไม่ใจเอาไว้นั่นแหละเบียร์ไม่ใจตัวละตัด แต่ตอนเอาเหมือนนั่นแหละก็เอาไว้ตาย เอ็งกระตุก แรงแต่ช่วย กุยตายเจ้ามึงนะมันนั่นตายเจ้า อ่ามีนก ก็อยู่บนสายไฟสิบเลือตัว อยากทราบว่านกตัวไหนคือนกตัวเมีย มีนกก็อยู่บนสายไฟ อยากถามว่าตัวไหนเป็นตัวเมียมัน อ่าในใจตรงที่ นกตัวไหนเป็นตัวเมียตัวที่เป็นผู้หญิงเนี่ย กระจายแล้วตัวที่เป็นผู้หญิงกันตัวไหนแหละเป็นผู้หญิงกัน อ่ะมึงรู้เปล่ารู้เปล่า ถ้าแบบนั้นยอมปะ จ้าเลยอะ นกตัวไหนเดียนตัวแดด ตัวนั้นแหละตัวเมีย ตัวเดียนตัวได้แดดมัน ตัวไหนอันตัวได้แดดแหละมากกว่าตัวนั้นเลยเมีย หันตัวได้แดด หันแดดปอปอปอ หันตัวได้แดดหันแดดดูอ่าเจ้าใจแล้ว เออ รวยยายตัวไหนล่ะเมีย รู้แล้วรู้แล้ว ถึงนี้คุยตามแล้วต่อไปแล้ว ว่าเจ้าไข่นี่ เจ้าไหนเป็นเจ้าเมีย ว่าเจ้าไข่มีเจ้าเมียเจ้าผู้กันแล้ว มีละ เห็นไหมเกลือยังมีเล็ดโป้เล็ดเมียเวลาก็ หม้อพี่ก็จำดีที่หลายปีเลยแบบนี้ไหมคอยให้เกลือโป้มีแล้วอันเกลือโป้เกลือเมียอันนี้ก็เหมือน เส้าไฟฟ้าก็มีเส้าผู้และก็เส้าเมีย อันนี้มึงตายทุกที เจ้าเมียอยู่บนพื้นร้อยกว่า เจ้าไกวกว่าเจ้าเมียเออ ยอมมา กินไม่อดเลย กินไม่อดมัน เจ้าไหนมีหม้อกันเจ้านั้นแหละเจ้าเมีย เจ้าที่มีหม้อเออ หน้าเลือนเราก็มีแต่งาหดหม้อเออแต่ละละเมียนะ ถ้าไม่มีหม้อก็คือเจ้าพ่อ มึงก็ได้ยินไหมเพลงนี้ เป็นไหม ใครเนาะต้องการหม้อน้องพี่ขอรับรองว่าน้องไหนไม่มี น้องเอ้ยน้องจันทนาแต่แรกขายผ้าเดี๋ยวนี้น้องมาขายหม้อหม้อมาเฮ้ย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 เมื่อก่อนขายเคยเดี๋ยวนี้ลงมาขายหม้อ ซื้อเล็กแถมเล็กซื้อใหญ่แถมใหญ่สำหรับเด็กๆเลยอย่ามาเกี่ยวข้องเพราะหม้อของน้องขายแต่คนใหญ่ใหญ่ หม้อแม่เฮ้ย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  พอพอพอแรงไหนก็ลุยแหละ